วงเล่าเหรอครับ
เอ้ย
แล้วเมาไหมครับ
ไม่เมาไม่เมาคอแข็งเป๊กเลยน้องกดให้พี่เลยน้องเดี๋ยวพี่ย่ำหน้ามันให้ดู
สมัยผมอยู่กับกิจงานเลยนะ
เอออะไรนะ
ผมอยู่กับกิจงานผมขอโชว์เลยแล้วกันนะ
อยู่กับกินไง
ครับ
มึงลูกศิษย์กินไงเหรอน้อง
ใช่ครับพี่
มึงเก่งไหมเนี่ยน้องกูพี่ขอลายเซ็นได้ปะกินไงอายุเท่าไหร่น้อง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 มึงดูนี่น้องน้องมึงดูนี่น้องพี่รออยู่น้องน้องมึงดูน้อง
ครับ มันไม่ออกอ่ะ
น้องโอ้น้องน้องโอ้พี่รอเบอน้องมึงลูกศิษย์กินไงจริงปะน้องโอ้โหโอ้โหกูไม่ไหวแล้วน้องกูไม่ไหวแล้วแม่งมันหยามทีมเราเกินแล้วน้อง น้องมันโจ๊กจัดเลยน้อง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 เอ้ยมึงรอดเหรอน้อง
มึงพูดมากกับพี่
ใครทำมึงน้องน้องแบงค์แบงค์บอกพี่มาน้อง
มัน เติมด่วนเติมด่วน
แบงค์แบงค์พี่มาน้อง
เติมดิ
น้องมองน้องแบงค์
เติมเติมเร็วดิ
มาน้อง
เออเออเออมึง
มึงใจเย็นน้องมึงตั้งสติน้องน้องน้องแบงค์แบงค์แบงค์ใจเย็นน้อง
ครับ
มึงตั้งสติมึงตั้งสติตั้งสติน้อง2 1 3 1พี่ไปน้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอยกสักโบกก่อน
พี่ชายโคตรเก่งเลยว่ะ
เป็นไงน้องเอ๊ขนาดพี่เมาอยู่เนี่ยโอเคขณะนี้เป็นเวลาตี 4กว่านะครับเดี๋ยวเราจะมาแกล้งเป็นคนเมานะครับแล้วไปกดแชทโลกนะมาดูกันซิว่าจะมีใครให้เราเล่นด้วยหรือเปล่าถ้าเราเป็นคนขี้เมาอ่ะเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับทุกคน สวัสดีครับ กระเด็นเลย แค่เตรียมตัวจะอาเจียนเฉยๆเนี่ยกระเด็นเลย ชื่ออะไรครับ แล้วอย่างนี้ใครเขาจะให้เล่นด้วยวะ โอ้ยตายละไปทำตัวขี้เมาอย่างนี้ใครเขาจะให้เล่นด้วย
สวัสดีครับสุดหล่อ
เออเออเออผมหล่อเหรอครับ
หล่อครับ
โอ้โห เขินเลย
หน้าเหมือนพวกบ้าเนี่ยครับ
โอ้โหไม่ได้ผมไม่ได้บ้านะครับ
เหมือนหล่อเพื่อน
<laughs> กูหล่อแล้ววะไอสัตว์แม่งเอ้ยกูเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็ได้วะ แม่งยัดเป็ด นี่กูเอาหน้าบูดๆอย่างนี้ก็ได้เอาหน้าบูดอย่างนี้ก็ได้เนี่ยพอใจหรือยังแม่งยัดเป็ดหล่อเกินไปก็อยู่ยากใช่ไหมไปนอนดีกว่าฝันดีไปเถอะตอบกลับได้วะเนี่ยโอ้โหบังชิบหายเลย <coughs> สวัสดีครับทราบให้ผมเล่นตำแหน่งอะไรครับ
สวัสดีครับ
ให้ผมเล่นตำแหน่งอะไรครับ
พี่ท่านอะไรครับ
ถนัด ดื่มครับ
พี่ออฟได้ป่ะครับ
ได้ได้ได้ครับ
ผมคุยกันอยู่ในแอปอะครับสามคน
เพิ่มมาคุยกับผมมาได้นะครับผมพอดีผมเพิ่งออกจากวงมาครับ
วงเล่าเหรอครับ
เอ้ยจะบอกไงมันดูไม่ดีอะวงคุยกันสนุกสนุก
แล้วเมาไหมครับ
ไม่เมาไม่เมาคอแข็งเป๊กเลย
โอ้คอแข็งเป๊กเลยเหรอพี่ไม่เวลาพี่จับคอพี่เวลาผมเอาเหล็กดูดเข้าไป คอพี่ดูดกลับไปนะ
โดนกลับไปน้องเหล็กก็สู้คอพี่ไม่ได้หรอกน้อง
โอ้โห
น้องนอนกันยังเนี่ยนอนกันหรือยัง
ยังครับ
โอ้ยโดนตัวไหนมายังไม่นอนกันเลย
ผมก็แข็งเป๊กเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยคุยใส่พี่นี่ว่า
ไม่ต้องกลัวเลยพี่มีผม
มีแย่ไหมน้องพี่เชื่อใจเองได้กี่เปอร์เซ็นต์น้องพี่ขอย่ำหน้าเนี่ยนะน้องน้องน้องกดให้พี่เลยน้องเดี๋ยวพี่ย่ำหน้ามันให้ดู
สมัยผมอยู่กับกิจงานเลยนะ
เอออะไรนะ
ไอผมอยู่กับกิจงานผมขอโชว์เลยแล้วกันนะ
อยู่กับกินไง
ครับ
มึงลูกศิษย์กินไงเหรอน้อง
ใช่ครับพี่
มึงเก่งไหมเนี่ยน้องกูพี่ขอลายเซ็นได้ปะ
ใช่พี่ที่อยู่แถวไหนอะ
พี่อยู่สระบุรีน้อง
สระบุรีโอ้ใกล้ๆกันพี่
น้องอยู่ที่ไหนน้อง
อยู่สุพรรณ
อะ
อยู่สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณอ๋อนี่พี่เดิน2 ก้าวถึงเลยน้องเดี๋ยวว่างเดี๋ยวพี่เดินไปเล่นด้วยน้อง
ได้ครับพี่
พี่เนี่ยพี่ว่าจะเบอร์นะน้องน้องมืออยู่เท่าไหร่น้อง
สองครับพี่
2 12
ครับ
กิจงานอายุเท่าไหร่น้อง
นาย หกครับพี่
อะไรนะ
นาย26ครับพี่ชายผม
โอ้26เหรอ
แล้วพี่อายุเท่าไหร่ครับ
พี่29น้อง29เสร็จแล้วน้อง
พี่โดนเอลสูกดบ้าเปล่าไอ้แบงค์
น้อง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 พี่ตายน้อง
ตายดิพี่
พี่เกือบตายเมื่อกี้น้อง พี่แบบเบอร์นะน้อง เฮ้ยพี่สติยังเต็มร้อยอยู่ น้องน้องมาได้ปะน้องน้องน้องพี่รออยู่น้องน้องน้องยังไงน้อง
เองดิพี่
น้อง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 พี่รออยู่น้อง
พี่ไม่ต้องกลัวพี่มีผมอยู่ทั้งคน
น้องน้องน้องมึงดูนี่น้องน้องมึงดูนี่น้องพี่รออยู่น้องน้องมึงดูน้อง
ครับ มันไม่ออกอะ
น้องโอ้น้องน้องโอ้พี่รออยู่เบอร์ น้องมึงลูกศิษย์กินไงจริงปะน้อง
ไม่ เกมอย่าเอาอะไรมากพี่ชาย
โอ้มึงโกหกพี่ปะน้องลูกศิษย์กินไงจริงปะเนี่ย
โอ้โหระดับผมพี่ผมจะไปหลอกผู้ใหญ่ได้ไง
มึงชื่ออะไรน้อง
ผมชื่อแบงค์ครับ
แบงค์มึงไปมังกรด่วนเลยน้อง แบงค์ดาร์กเลยน้องแบงค์
ดักครับ
พี่อดีตนักแข่งเว้ยน้อง
แข่งทีมอะไร
ทีมที่เธอไม่ต้องน้องน้องพี่นะน้องน้องพี่เก็บน้องน้องพี่เก็บน้องพี่เก็บ
เอาต่อเลยครับพี่ มันไม่วาร์ปกลับอ่ะพี่ ไป สวยสวยพี่ชายแม่งเก่งว่ะ
ของแท้ปะน้อง
พี่ฟ้าผมพี่
น้องน้องมึงเอาบูมันดิน้องน้องน้องมึงไม่ตัดบูมันน้องมึงตัดบูมันด่วนเลยน้องมึงอย่าให้นาสอนเชิงนะน้อง
พี่
น้องเอาไปด่วนๆเลยน้องน้องพี่คุ้มไม่อยู่น้องไม่ต้องกลัวน้อง นั่นแหละน้อง
เอาได้ละ
สวยน้องมึงกลับไปแดงน้อง บนยังไงวะ
อยู่แต่ไหนป้อมไว้
โอ้โห กูไม่ไหวแล้วน้องกูไม่ไหวแล้วแม่งมันหยามทีมเราเกินแล้วน้อง น้องมันโจ๊กจัดเลยน้อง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  น้องน้องน้องมึงไงน้องน้องจังหวะนี้มึงน้องน้องน้องมึงยังไงน้องน้องฟันเป็นยังไงน้องตีธรรมดาน้องน้องตีมึงช้าไปน้องน้องเอ้ยมึงรอดเหรอน้อง
มึงพูดมากกับพี่
ใครทำมึงน้องน้องแบงค์แบงค์บอกพี่มาน้อง
มัน เติมด่วนเติมด่วน
แบงค์แบงค์พี่มาน้อง
เติมดิ
น้องมองน้องแบงค์
เติมเติมเร็วดิ
มาน้อง
เออ เออมึง
มึงใจเย็นน้องมึงตั้งสติน้องน้องน้องแบงค์แบงค์แบงค์ใจเย็นน้อง
ครับ
มึงตั้งสติมึงตั้งสติตั้งสติน้อง2 1 3 1พี่ไปน้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอยกสักโบกก่อน น้องน้องน้อง
ใจเย็นพี่ชาย
น้องน้องน้อง น้องสวยน้องน้องมึงสกัดสวยน้อง
โอ้พี่
น้องถอยถอย
ไม่เยอะหรอกอาสามมาพี่
3 1 2 1พี่ไหวน้องน้องเป็นไงน้องน้องกลางกลางไหวไหมน้อง พี่ไหวอะล่างพี่ไหวพี่คิวอะ
ด่วนเลยมาด่วนเลย ชาย
ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
พี่
น้องใจเย็นน้อง พี่มาน้อง
แบงค์ออก มึงเล่นล่างดิแบงค์ เล่นล่าง หลับเลยนะครับพี่ชาย
ได้เลยน้องจัดไว้น้อง เอลสู้ตายเอลสู้ได้
พี่ขนาดนี้เลยไง ไม่ไหว คลองอยู่ เย็นพี่ผมเอาของให้
แต่พี่เอาสุดพี่เอาสุดพี่ไม่เอาทรงพี่เอาสุด
เอาไหนเอาเลยเอาเลยเอาเลยแบงค์ มันแย่ที่ยูสองแล้ว โอ้โหฟิกเกอร์มันฟิก
พี่มาน้องพี่มาน้องแบงค์แบงค์
เย็นพี่มันบินห้าบินห้า ไม่ไหวไม่ไหว
น้องพี่แปรน้องน้องพี่มีอยู่แล้ว แม่งพี่สั่งเลยว่ะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
น้องพี่เติมน้องพี่เติมน้องพี่เติมน้อง
ได้ได้ได้
น้องพี่โซโล่น้อง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนย้ำหน้าเดี๋ยวโดนย้ำหน้าโอ้โหไม่เคยทำให้ผิดหวังไม่เคยทำให้ผิดหวังต้นไม้ของพ่อ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว งัดเลยเนี่ยแทงก็ไม่กลัวนะครับแทงก็ไม่กลัวนะครับ
อาจอยู่ล่างแล้วเล่นได้นะพี่
มาดิน้องน้องน้อง แบงค์แบงค์
กันอะ ป่าก็แตกเหมือนกันอ่ะ
โอ้ตึงว่ะแบงค์แบงค์แบงค์นาคอสแบงค์แบงค์แบงค์ไอ้แบงค์เอาสู่แบงค์แบงค์แบงค์ พี่เก็บพี่เก็บพี่เก็บ
อู้อู้แบงค์แบงค์แบงค์
บอกแล้วมึงเชื่อใจพี่มึงเชื่อใจพี่
โอ้เราคนนี้เข้าขากันจริงเลยแบบ
มึงใช่ไหมเนาะ
พี่ชายชื่ออะไรนะ
ชื่อเบียร์ชื่อเบียร์เนาะ
อ๋อพี่เบียร์ครับโอ้โห ชื่อเข้าผมเลย
ใช่ไหมเข้าเลยเหรอน้องแบงค์เบียร์ พี่เก็บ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 งานพี่เก็บงาน
พี่สวยสวยโอ้โคตรเข้าขากันพี่พี่ออกด่วนพี่
พี่ไม่ออกไม่ได้แล้วน้อง ก็ขานบัฟไปแล้วพี่เจอสูเว้ยมีหนึ่งศพมีหนึ่งศพน้อง
อย่างสวย หาตัวจับเล่นหาตัวจับเล่นลุมมันลุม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  นะแบงค์แบงค์ยึดหลังๆก่อนนะ
สตาร์บินน้อง
หมดเลยพี่ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยกูโดนไอ้สัตว์ ต้องออกว่ะ
ลูกพ่อลูกพ่อต้นไม้ต้นไม้ของพ่อ พี่รอไปล้างน้องพี่รอไปล้างน้อง
ไปพี่ หมดเลยเนาะ ไปไปไปส่วนได้ส่วนได้ ต้าอยู่ไหนวะ ตายพี่สิบ จบได้จบได้นะ ตายว่ะ ดอยดอยแบงค์ ที่หลังๆหน่อย ดอยไหวอยู่นะ
เฮ้ยไหวปะนะ
ไหวได้อยู่พี่โอ้ยเหี้ย พี่สวยพี่ พี่ไม่สวย ได้นะเนี่ยพี่10 วิโอ้โหไม่ทันว่ะ ป้อมแรกอยู่นะพี่ ป้อมแรกอะพี่ ต้องออกเลย รอ dark รอ dark พี่ ล่างล่าง แกให้เดี๋ยวแกให้ รวม dark ได้นะเว้ย มาดิแบงค์ เดี๋ยวเปิดไปลอง dark กว่าเราเยอะมันมีเอลสัว ไม่ได้นะเว้ยตัวหลัง
พี่มาน้อง
รอมูลาดรอมูลาด ได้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 หมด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  ตาต้าเหรอตาต้า
ได้ปะ
อันนี้เหลือเนียนตัวเดียวมันผลักได้อย่างเดียว
พี่มาน้อง
เกิดมาพี่
คลิปยังคลิปไม่เข้าน้อง
ก่อน
เอามันก่อนน้องก่อน
พี่ชายโคตรเก่งเลยว่ะ
เป็นไงน้องเอ้ขนาดพี่เมาอยู่เนี่ย
เออเอาพี่เมาได้ไงไหนบอกไม่เมา
เฮ้ยพี่เมาพี่คอแข็งเยอะแต่พี่ก็เจอเกมตึงพี่ก็ตาพี่ก็ตึงด้วยเลยอ่ะ
<laughs>
มันจะเล่นขำๆมันตึงซะงั้นน่ะ
เขาโคตรโหด สุดจัด